บนไม้เพื่อดักปลาลงมาแล้วก็มันก็ หมารักไง โอเคทุกคน ไปไปเข้าไปคุยกับท่านกัน ใช่เหรอสบายดีครับท่าน
เออเออ
ท่านมานานหรือยังพอดีผมว่าไปดูการหากินของชาวบ้านอยู่ครับท่าน
อ๋อแล้วคนที่นี่ต้อนรับเจ้าดีไหม
ดีครับท่านดีมากเลยครับท่าน
เออเออ
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กวันนี้ผมเข้ามาที่หมู่บ้านสายหมอกคลิปนี้จะเป็นคลิป อี พี สองนะซึ่งมากับน้องอ๋อมน้องอ๋อมจะอยู่ด้านบนนู่นทุกคนนะนั่งอยู่ ซึ่งฝนตกน้องอ๋อมบอกว่าเดี๋ยวไม่สบายก็เลยยังไม่ขอมาผมเลยเดินมา survey ก่อนเดี๋ยวน้องอ๋อมจะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ย ไปเดิน survey อีกทีเข้าไปอยู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอมได้เลยนะครับผมนะส่วนผมก็จะเดิน survey ของผมคนเดียวทุกคนนะจะได้ไม่เหมือนกันทุกคน ตอนนี้ทุกคนครับน้ำเนี่ยแรงมากนะทุกคนนะดี ดูด้านหลังผม Amazing เพราะว่าที่นี่เป็นน้ำป่าเป็นน้ำอ่าเป็นเส้นของน้ำป่าที่จะมีประจำทุกปีและนี่ยังไม่เยอะนะ นี่ยังไม่เยอะยังมีเยอะกว่านี้ยังมีใหญ่กว่านี้ทุกคนนะ ประมาณคุณตาเจ้าของที่บอกว่าประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบหกเนี่ยจะเยอะเลยทุกคนตรงเนี้ย น้ำจะลดมาหมดเลยนะวันนี้ยังไม่มานะอาจจะมาในเร็วๆนี้แหละวันสองวันนี้แหละน้ำจะเพิ่มมาทันทีทุกคนนะดูดิ น่ากลัวมากทุกคนนะ ทุกคนอาจจะจำภาพที่น้ำยังไม่แรงได้นะกับตอนนี้ต่างกันมากแล้วก็ขุ่นด้วยทุกคนนะ โอเคผมจะพาทุกคน survey รอบๆหมู่บ้านทุกคนนะว่าที่นี่เป็นไงบ้าง ครั้งที่แล้วมาผูกเปนอนผิดหวังมากไม่เจอพวกเขานะแต่ครั้งนี้ผม มาผมได้เจอทุกคนนะแล้วก็อยู่กัน ทุกคนเลยนะคุณลุงหลายคนเลยที่มาที่นี่เป็นคนที่อยู่อาศัยที่นี่แล้วก็คุณตาคุณยายที่เป็นเจ้าของที่นะครับผมที่เป็นคนดูแลที่นี่นะครับผมนะ โอ้โหทุกคนครับ น้ำแรงมากเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไปอยู่ใกล้ๆนะคนนะ ไป ว้าวทุกคน น่ากลัวมาก สวยมาก อุ้ย กลัว ถ้าลงไปนี่คือหาไม่เจอแน่นอนนะ ถ้าตกลงไปนี่หาไม่เจอแน่นอนพี่พี เอฟ ซี นะ น้ำขุ่นด้วยแรงด้วยนะดูดิ โอ้ ทะลักมาตรงนี้เลยอ่ะดูดิ ทะลักมาตรงนี้เลยอ่ะ น้ำแรงมากทุกคนนะแรงจริงๆนะ น้ำป่าของจริงทุกคนนะนี่คือน้ำป่าที่แท้จริงนะครับผมเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปดู ด้านบนนี้กันนะจะมีสะพานให้ข้ามด้วยนะไม่รู้จะข้ามได้หรือเปล่าพี่ เอฟ ซี นะ ฮึบ นี่เป็นฟ้าทะลายโจรที่พวกเขาปลูกไว้เอาไว้ทำยาทุกคนนะ ปลูกไว้ทำยาแล้วก็ขายได้ด้วยนะ นี่คืออีกเส้นหนึ่งพี่ๆนะใช่ไหมอีกเส้นหนึ่งนะเป็น เส้นที่ลงมาจากเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะพี่ๆนะ อาจจะเป็นเส้นเดียวกันนะผมเดานะทุกคน ฝนตกมากฝนตกเรื่อยๆพี่ๆนะผมก็เดินฝ่าฝนอย่างเงี้ย อุ้ยพายุเข้าก็ประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยเขาปลูกอะไรไว้อะ ว้าว เอ๊ะทุกคน คุณลุงทำอะไรอะ คุณลุงมาจับปลาเหรอ มึงเขาจะมาจับปลาอย่างนี้มันกันทำการทำการดักปลาไว้พี่พี่ใช่ไหม เจ๋วมากนะเป็นวิธีการหาปลาดั้งเดิมพี่พี่ นี่คือบ่อนาคา ตอนนี้ บ่อที่นี่เริ่มจะ น้ำขุ่นละ ก็เป็นช่วงที่น้ำแรงๆเนี่ย อันนี้เส้นเมื่อกี้กับเส้นนี้คนละเส้นกันพี่พี่นะอันนี้เป็นเส้นของอีกเส้นหนึ่งนะเป็นคนละสายกันทุกคนนะ ที่นี่มีน้ำสองสายทุกคนนะ โอ้ยข้ามไปนะน่ากลัวมากพี่พี่ที อุ้ยเสียว เสียวมาก ผมข้ามมาผมกลัวตกมากพี่พี่นะ ไป ไปดูข้างบนกัน อากาศดีมากพี่พี่ซีชุ่มฉ่ำมากนะเย็นสบายมากทุกคนนะ น้องออมอยู่นู้นทุกคนนะน้องกำลัง นั่งพักอยู่ทุกคนนะ ดู น้องออมอยู่นู่นน้องก็บอกว่า น้องยังไม่พร้อมจะออกมาเพราะฝนตก ไป เป็นไงบ้าง
บอกว่า เดินตามพี่ไปเมื่อกี้
ลื่น
<laughs> ก็ตลกเลยดีนะไม่มีใครเห็น
<laughs> เพื่อนครับน้องออมเดินแล้วลื่นมีคนเจอเลยเขาไม่พูดหรือเปล่า
น่าเดินลงมา เลอะหมดเลย
ลื่นเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เพื่อนครับน้องออมลื่นตรงนี้ <laughs> ลื่นตรงดินนะเมื่อกี้
รีวิวรองเท้าก็ดิบดี
เหรอ ไม่ไม่ดินแบบนี้รองเท้าเอาไม่อยู่หรอกออมเข้าใจปะ
มันไม่อมเดินพลาดได้แหละอมมัวแต่มองพี่ไงเห็นพี่เดินไปฝั่งนู้นอ่ะ
อืม บางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับรองเท้าหรอก อยู่ที่คน น้องอ๋อมลื่นกันข้างหน้าพี่ๆนะเป็นดินลื่นอยู่แล้วตรงนี้เดินต้องเดินระวังนะ โอ้น้องอ๋อมน้ำแรงมาก เมื่อกี้พี่ๆตรงน้ำตกเมื่อกี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูคลิปน้ำแรงมากๆแล้วก็ เป็นน้ำที่แบบน่ากลัวอะไรวะน้ำป่าใช่ป่ะ น้ำป่ามันพาชีวิตคนไปเยอะนะอ๋อม เรื่องจริงเลยเนี่ยมันพาชีวิตผู้คนไปเยอะแล้ว พี่ๆครับตอนนี้ รู้สึกว่า น้องอ๋อมอย่าเพิ่งออกไปเลยนะ อยู่นี้ก่อนเพราะว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่สบายเอานะ โอเค ครับเหมือนผมสองคนเนี่ยจะติดฝนกันที่นี่แน่นอนนะไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่าจะพยายามจะหาจังหวะช่วงฝนเบาๆเนี่ยจะถ่ายให้ได้เพราะว่าเข้ามาแล้วพี่ๆอยากจะมีคลิปให้พี่ได้เห็นได้ดูกันเพราะว่าเราตั้งใจมาก ตั้งใจมาคู่กันแล้วก็จะมาถ่าย ภาพ บรรยากาศ การใช้ชีวิตของคนที่นี่แล้วก็เราตั้งใจมากๆกับการที่ใช้ชีวิตแบบ ขาดอ่าอินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆไม่มีเลยนะไฟฟ้าก็ไม่มีแต่อยู่ได้เพราะว่าธรรมชาติมันเลี้ยงดูผู้คนที่นี่นะเรื่องจริงเลยนะอาศัยหากินแบบง่ายๆนะ น้ำแรงมากพี่ๆ ไปดูไหม
แต่ตอนเนี้ยเหรอ
น้ำแรงมากๆจะร้อยคนอยู่แป๊บนึงฝนตกอยู่เดี๋ยวไม่สบายนะเดี๋ยววันจันทร์ผมไม่สบายเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ของน้องพ่อพ่อแม่น้องจะว่าผมนะเพราะพาน้องมาลำบากหรือเปล่านะแล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี หลายคนอาจจะคิดว่า พาน้องออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่สบายนะอันตรายมาก ผมเดี๋ยวโดนดราม่าอีกไม่ไหวไม่ไหว
คบกับผู้หญิงคนนี้ดราม่าเยอะแล้ว เหมือนโล่อะ <laughs> ง่วงนอนเหรอ ตื่นเช้าเหรอ
หาว เฮ้ย มีคนสวิงกุ้ง ไปดูไหม
ฮะ
นู่นนู่นตรงนั้นเสื้อขาวไปเดี๋ยวผมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูกันหาอาหารแบบดั้งเดิมทุกคนนะ เขาอาจจะสวิงกุ้งอยู่นะครับผมนะไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่าไป let's go ไปครับทุกคน ตอนนี้มี คุณน้าท่านหนึ่งกำลังจะสวิงกุ้งหรือเปล่าไปดูกันว่า เขาจะได้กุ้งหรือไม่นะทุกคนนะไปดูกัน go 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 อันนี้ เฮ็ดยังครับทำอะไรครับ อ่ายังไม่ได้ยินนะเพราะเสียงน้ำดัง ไปออมไปเร็วไปเร็วใครทำการหาอาหารแล้ว ตื่นเต้นมากเวลาได้เจอพวกเขาทำอะไรแบบนี้นะ อุ้ย เรียนอยู่น้องอ๋อม น้องอ๋อมจะได้หรือเปล่า น่ากลัวเนาะ
อันตรายนะ
เออน้ำแรงด้วยนะ อ๋อ เอาเอาเอาแห่วางแล้วเหรอตรงไม้เหรอ
ดักปลาเหรอ
อืมเป็นการดักปลาแบบดั้งเดิมอ่ะ โชคดีมากนะเรามาช่วงเนี้ยเราจะได้เห็น อ่าอะไรว่าการหากินแบบ แบบโบราณเลยอะนะ ก็จะหากินได้ช่วงนี้ช่วงที่น้ำขึ้นเยอะเนี่ยปลามันจะไหลลงมาครับผม ปลาจากด้านบนเนี่ยจะไหลลงมาน้ำแรง
นี่ฝั่งนู้นใช่ผักกูดปะ
ใช่ใช่ใช่ผักกูดเฮ้ยใช่ปะ
หรือว่าใบเฟิร์น
ไม่ใช่เป็นใบเฟิร์น
อยากกินผักกูดนี่ เรารอดูแล้วว่าลุงเราทำอะไร เหมือนตอนนี้กำลัง จะเอาไม้ออก เสียงลมตลอด ระวังลื่น
เดี๋ยววางวางวางตรงนั้นเหรอวางแห่เหรอ
เอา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 ไม้ออกระวังลื่น
จะเอาแห่เนี่ยวางบนไม้เพื่อดักปลาลงมาแล้วก็มันก็ Yes sir ผมจะคอยช่วยเขาจับนู่นจับนี่นะ อาจจะได้กินกับเขาด้วย โอ้ นี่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 
มีปลาแล้วเหรอ
ปลาตัวเล็กตัวน้อยเอาไปทอดเอาไปกินได้นะทุกคน
ไหนไม่เห็นเลย โอ้ โอ้ยก็น้อยเกิน
เจอไหม
สงสารปลา
ไม่เราจะไปดราม่าไม่ได้
มันน่าจะตัวใหญ่ได้อีกนะ
มันคือการหากินแบบนี้ ถูกปะ
ไปรอบหน้าเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวเอาพวกไข่ไก่มาพวกเนื้อ ไข่ไก่ สักแผงสองแผงเนาะ แล้วนะแล้วแล้วแบบ รู้สึกถึงความลำบากเลยอะแต่ก็อย่างว่าแหละเขาต้องไปเป็นแบบแรก กินข้าว ปลา เขาไม่มีไฟฟ้าที่เห็นนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเก็บปลามาก็สักสิบโล เออ
สุดยอดมากนะที่นี่
ถึงฝั่งหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
ดูกันยาวๆไปเลยนะ
อันตรายอ่ะทุกคน
ปลามันจะไหลมาติดตรงนี้ตรงตะคัดเนี่ย ตรงแห่เนี่ย
อ๋อไม่ใช่เป็นแบบ ไม้อะยกไปก่อน ไม่รู้
แล้วก็เจ้าที่นะ
หรือว่าเรา
ไปยิงเต้า
เราเป็นคนเลย ใช่ ก็ ปลานะ ที่จะได้ตัวเล็กตัวใหญ่
เป็นไง ยอดเอาไปแบบวิถีบ้านๆเลยอะ
มีเปิดให้ยาวๆเลยนะ ให้เห็นความพยายาม ของมนุษย์นะ ความพยายามของมนุษย์ผ่านจากสลิงนะนี่เป็นตัวอย่าง
ระวังด้วยนะ
เป็นตัวอย่าง แต่ต้องดูด้วยนะว่า อันตรายมากน้อยแค่ไหนนะเห็นไหม
ลำบากมากเพราะว่าน้ำมันแรง
โอ้ ถ้ามาดักหน่วงน้ำมาอย่างว่าอาจจะได้ นะ คนสองวันแล้วอ่ะ โอ้ยไม้ใส่ยุ่งไปกิน
แล้วป่ะ ติดไหมติดไหมอ่า ฮะ อันนี้คือการให้ปลาเนี่ยไหลลงมาติดแห เราก็จะมาเก็บปลาตรงแหเนี่ย จะได้ไม่ต้องคอยจับอ่าคอยจับปลานะเป็นการหากินแบบ ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะ ถ้า พี่พี่เอฟคงคิดว่ามันคงลำบากน้ำแรงนะแต่ที่นี่เนี่ยมีโอกาสนะโอกาสที่จะได้ปลาง่ายมาก พอปลามันต้านไม่อยู่กับน้ำแรงใช่ป่ะมันก็ไหลพากันมาไหลติดตาติดแหเนี่ยเราติดง่ายมาก นะสุดยอดไหม น้องออมดูคุณยายก็หาเก็บ
นี่ดูมาดูนี่
ฮะ
นี่มาดูในกล้องออก มันคือต้นอะไรอ่ะ
โอ้ มันคือต้นไม้ที่นี่ต้นมันต้นใหญ่เนี่ยมันคือรากมันที่มันติดตรงนี้เป็นดอกมัน
คล้ายๆต้นป่า
เป็นไง ทุกคนครับจะได้กินปลาทีไม่ง่ายนะทุกคนนะดี อีกไม่นานเนี่ยปลาจะไหลมาติดแล้วเขาก็รอเก็บโกยผลผลิตได้เลยนะ
คือมุกเดียวตั้งรอเลย
<laughs> คือปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขาไปทอดกินทอดกรอบอร่อยนะ ไม่ลูกพี่มานะ ไปแล้วครับ ดูปลาครับอ่า ที่นี่แก้วมังกรเยอะมากอ่อม
ไหน
เนี่ย เป็นไร ลุกเร็วเกินระวังมืดน้ำมืดน้ำมืด มาละจากสองเป็นสามแล้วทุกคนนะมาละ <laughs>
เป็นอะไรที่กันว่า โอ้ยมาตรงไหนไอ้เสือ
อุ้ยลายเสือนี่ <laughs> ตกใจหมดคิดว่าเสือ
อันนี้ลูกหมาหรือลูกเสือเนี่ย
ออมหันหน้ามาพี่ดูหน่อย ออมหันหน้ามาหน่อย หมารักไง ไปส่งน้องออมมาแล้วพี่นะน้องออมเดินกลับไปละ ผมก็มาดูการดักปลาที่นี่ก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ปลาเยอะหรือเปล่าทุกคนนะ มารอลุ้นกันทุกคนผมว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรเพราะว่า อ่าการหากินแบบนี้ ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญนะดั้งเดิมแบบเก่าๆเลยนะ ในกระป๋องเมื่อกี้มีสองสามตัวนะตัวเล็กๆพี่ๆเขาบอกจะเอาไปทอดกรอบกินนะ โอ้โหดู ดูแล้วลำบากมากทุกคน ฝนเนี่ยมามาหยุดๆนะมามาหายหายทุกคนนะแปลกมากเลยนะ อากาศดีมากพี่พี่เหมือนจะมีหมอกลงนะ โอ้เหมือนจะมีไอหมอกลงละ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปทางน้องออมกันนะแล้วก็กลับไปนั่งพักก่อน วันนี้โชคดีมากได้เจออะไรแบบนี้พี่ๆนะก็ถือว่าเป็นคลิปที่ คิดดูแล้วผมผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าแปลกตาน่าดูนะได้เจออะไรแบบนี้ทุกคน โอ้แก้วมังกรเยอะมากพี่ๆแต่ว่าลูกเนี่ยเอ้ยดอกเริ่มออกแล้วลูกยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ไป น้องออมทำอะไรอยู่เดี๋ยวจะทำการพักผ่อนกินข้าวกันทุกคนนะ เนี่ยเขาก็ตกปลาของพี่นะดี ตกปลาของเรื่อยๆพี่ดู เฮ้ย พี่ เฮ้ยทุกคน นั่นนั่นท่านผู้นำพงหรือเปล่า กับน้องอ๋อมนี่ใช่ไหม ทุกคนใช่นี่ท่านผู้นำพงมานี่เฮ้ย ท่านมาพูดคุยกับน้องอ๋อม นานหรือยังก็ไม่รู้นะทุกคนนะผมกลับมาผมก็เจอนะ ท่านผู้นำพงกำลังพูดคุยกับน้องอ๋อมอยู่พี่ๆนะ โอเคทุกคน ไปไปเข้าไปคุยกับท่านกัน ท่านผู้นำพงศ์สวัสดีครับ
เออเออเออครับเออมานั่งคุยกันมา
สวัสดีครับท่าน ท่านมานานยังอ๋อม
ไงบ้างครับเจ้า
ฮะ
ท่านมานานยัง
สบายดีกันไหมครับ
มาสักพักแล้วล่ะ
ใช่เหรอสบายดีครับท่าน
เออเออ
ท่านมานานหรือยังพอดีผมว่าไปดูการหากินของชาวบ้านอยู่ครับท่าน
อ๋อแล้วคนที่นี่ต้อนรับเจ้าดีไหม
ดีครับท่านดีมากเลยครับท่าน
เออเออ
แล้วก็พวกเราก็มีที่พักอาศัยด้วยท่านพวกเขาให้เราได้พักบ้านไม้ไผ่นะครับท่าน
อ๋อดีดีดี เห็นชาวบ้านบางคนกำลังหาปลากันอยู่
ใช่ครับท่านเมื่อกี้ผมไปดูอยู่กำลังหาหาปลากันอยู่นะ
เออ พวกเจ้า ก็นั่งพักผ่อนกันไปได้ไม่ต้องเกรงใจเลย
เฮียอ้อมคุยกับท่านท่านนานยัง
สักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ขอบคุณมากครับท่านเดี๋ยวผมอยู่ไม่นานก็ช่วงเย็นๆก็กลับแล้วครับท่าน
อ๋อ
ไม่ไม่คิดว่า
ถ้าพวกเจ้ามาบ่อยๆแล้วข้าจะให้ชาวบ้านสร้างบ้านให้ข้างหลังเอาไหม
อืม
ก็ก็ได้ครับท่านดีไหม
เป็นบ้านหลัง
เกรง
ไม่เป็นไรครับ
น้อย
เกรงเกรงใจมาก
ท่านมาพักก็พอแล้วครับท่าน
ๆไม่เป็นไรหรอก
เกรงใจอ่ะท่าน
เดี๋ยวข้าจะให้ชาวบ้านสร้างบ้านให้พวกเจ้ามาพักอาศัยหลังเล็กๆส่วนตัวให้พวกเจ้า
ไม่เป็นไรครับท่าน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรอะพวกหนูเกรงใจ
พวกเจ้ามาจะได้มีที่หลับที่นอนกันไม่ต้องเกรงใจหรอก
โอเคครับท่านขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับไอ้แค่นี้ก็ก็เกรงใจเต็มที่แล้วครับท่าน
เดี๋ยวนี้ข้ากลับไปอยู่เมืองลับแล ชาวบ้านคนไหนที่เขาอยากจะกินเนื้อสัตว์ เช่นปลาแบบนี้ข้าก็อนุโลมให้นะ
โอ้ถึงว่าที่ชาวบ้านหากินกันใหญ่เลย
กับบางคนเฉพาะหมู่บ้านสายหมอกนะ
อืม
ครับท่าน
ในเมืองลับแลข้าไม่อนุญาต
อ๋อเฉพาะหมู่บ้านนี้
เพราะว่าใครพวกเขาอยู่แบบปรับตัว
ครับท่าน
ไม่ต้องกดดันเกินไป
ครับครับ
อืม
เออ
โอเคขอบคุณมากครับท่านเดี๋ยวผมจะไปดูพวกเขาหาปลากันต่อละก็ดีใจมากที่ได้เจอท่านผู้นำพงเข้ามาหาพวกเราวันนี้นะ
อ๋อ ข้ารู้ข่าวพวกเจ้ามาข้าก็เลยรีบมาต้อนรับนี่แหละ
ครับท่าน
เออ ดีแล้วพวกเจ้ามา
โอเคน้องออมเดี๋ยวพี่ไปดูพวกเขาก่อนนะ
ได้ได้ได้
ท่านครับผมขอไปดูพวกเขาหาอาหาร
ตามสบายเลย
ครับผมครับครับ ทุกคนผมขอไปดูพวกเขาหาอาหารหาสัตว์ เลี้ยงดูก่อนท่านบอกว่าท่านให้กินสัตว์ได้เลยที่นี่แต่ว่าในหมู่บ้านเปลเขาไม่อนุญาตเพราะว่าเป็นกฎนะทุกคนนะโอเค เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนทุกคนนะจะช่วยเขาหาอาหารแล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยทุกคนนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยทุกคนไป